ต่อไป
ตอนนี้เรียนหนักเบานะคะ อันไหนหนัก
อันนี้
อันไหนเบาคะ
อันนี้
อ๋อทำไมมันถึงเบาคะ
เพราะมันเป็นตัวเล็กหมด
อ๋อตัวเล็กหมด และฝั่งนี้นะคะ เป็นตัวอะไรคะ
เป็นตัวพ่อถ้าลูก
ตัวใหญ่ค่ะ อันนี้เรียนเรื่องหนักเบานะคะ ถ้าจะให้มันเท่ากันทำยังไงเอ่ย ลองดูซิ
ต้องเทต้องเอานี้ออกก่อน
อ๋อ
ก็ต้องไถขามานั่นแหละ
อูเท่ากันหรือยัง
เท่ากันแล้ว
ไปดูซิ ยังค่ะ
อันนี้พ่อแม่ของมัน วันนี้กำลังช่วยคนนี้อยู่
ได้ค่ะ
แต่มันไม่มีคน พ่อเป็นคนนี้
ค่ะ
ก็เลย เดินมาค่ะ
เท่ากันหรือยังคะ
ต้องถ่ายคนละหนึ่งตัว
อ๋อ ลองดูค่ะ
ออก
อ๋อ ต้องเอามาทำยังไงก่อนคะ ลองดู อู้หู เท่ากันแล้ว แต่นี่เดี๋ยวคุณแม่ทำให้ นี่มันเอียงนิดนึง เดี๋ยวคุณแม่ดึงให้มัน โอเคค่ะ เท่ากันหรือยัง ยูรัด อู้ อู้ เอียงนิดหน่อยใช่ไหม
ตรงแล้ว
ตรงแล้วเหรอคะ
นะ
หนาว ทำให้ ทำ ด้านนี้มันหนักสิ เอาด้านนี้หนักสิทำไง
อันนี้แม่ของลูกมัน
อ๋อเหรอคะ
ฉันทำให้แม่ของลูกมันไปอยู่ในน้ำ
อ๋อ แต่ถ้าคุณแม่เติมแม่ ถ้าคุณแม่เติมไปฝั่งนี้ ด้านไหนหนักคะ ด้านไหนหนัก บอกคุณแม่ก่อนด้านไหนหนัก
ด้านนี้
อ๋อ แล้วด้านไหนเบาคะ
ด้านนี้
โอเคค่ะ
พ่อมัน เดี๋ยวเราแยกประเภท ส่วนลูกมันก็อยู่ตรงไหน ส่วนพ่อกับแม่มันก็อยู่ตรงไหน เราจะแยกประเภท
อ๋อเหรอคะ
ตอนนี้แยกประเภทอยู่ ตอนนี้แยกประเภทอยู่ ตอนนี้แยกประเภท
ส่วนตัวเลขอันนี้นะคะ เรียนเรื่องบวกเลข ลบเลขนะคะ หนูยิ้มหนูแย้มยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ แต่นี้แม่ปุ๋ยเอาง่ายๆไปก่อนนะคะ เอาแค่หนักเบาไปก่อน ให้ดูนะคะ
หนึ่ง เราแยกประเภทอันนี้ จะแยกประเภทนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะแยกประ